ทำเอาเดือดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มบีพีระพัฒน์ค่ะหลังโดนแซะในทวิตเตอร์ว่าได้กลิ่นกะทิบูดโดยเจ้าตัวค่ะได้เห็นข้อความดังกล่าวแล้วทนไม่ไหวจนต้องแชร์ข้อความค่ะที่มีคนพูดถึงตัวเองว่าอีกคนที่ชอบมากคือพี่บีพีระพัฒน์แต่ฉันได้กลิ่นกะทิบูดมานานแล้วฟังไม่ลงอีกเช่นกันสรุปนักร้องไทยเกือบทั้งวงการแล้วไหมงานนี้ค่ะหนุ่มบีได้โพสต์ข้อความพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าถ้าไม่ใช่สามกีบต้องเป็นสลิ่มหรือถ้าไม่ใช่สลิ่มคือสามกีบตรรกะพังมากโลกมีความหลากหลายนะครับ ฝาแฝดยังคิดไม่เหมือนกันเลย มันคือเรื่องธรรมชาติที่สุดแล้ว การรังเกียจคนอื่นเพราะความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ย เคยมีตัวอย่างจากสมัยฮิตเลอร์โน้มน้าวให้คนเกลียดยิว เดินผ่านคือถุยน้ำลายใส่หน้าเลย สุดท้ายฆ่ายิวไป2 ล้านคน ส่วนตัวผมไม่ได้เกลียดคนที่มีความเห็นการเมืองไม่เหมือนผมหรอกครับ แต่ถ้าเป็นนักการเมืองที่คอยปั่นหัวให้ผู้คนเกลียดกันแล้วก็แฮชแท็กคอมเมนต์ได้แต่อย่าหยาบคาย ใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ค่ะ